สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย วันอังคารวันที่ 10 เดือน 10 2566 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับวันที่ 9 วันจันทร์หุ้นปิดไปเนาะก็ต้องเจอกันวันที่ 10 กันเลยทีเดียวจ้าสำหรับผลของวันที่ 6 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้านิเคอิรอบเช้า0กับ 9 วิ่งรูดสำหรับผลจ้าบน 880 จับคู่เข้าไปที่ 08 รอบเช้าจ้าเด่น 0 วิ่งรูด 0 มาจ้าล่าง 56 พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหมีเก้าหาเนาะถ้ากลับหัวกลับหัวกลับไปกลับมาพอมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้าสำหรับบ่ายจะ5กับ 4 วิ่งรูดพ้นของเราบ่ายกับพลาดไปเนาะจ้า4 6 7 6 9 เด่น 4 วิ่งรูด 4 ของเฮา4 6นี่มาตรงๆตัวเด่นแต่ว่าอยู่หลักร้อยหลัก10เนาะจ้าสำหรับเด่น 4 วิ่งรูด 4 เนาะ หายินดีกับ FC ที่ตามจ้ายินดีกับคนที่ตามจ้าสำหรับนิเคอิของวันศุกร์ของแนวทางของเฮาเข่ารอบเช้าจ้า 8008จ้าตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 10 วันอังคารจ้ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ล่อรุ่นไปด้วยกันจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเขามีหลุดผิดพลาดประการใดอันนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยจ้าวันจันทร์ปิดไปมื้อนี้วันอังคารแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่ล่อรุ่นไปด้วยกันจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้าวันอังคารมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 6 กับ 5 จับคู่ 60 68 69 64 66 58 59 50 54 57 ตามด้วยสำหรับรอบบ่าย 1 กับ 0 วิ่งลูดจ้า จับคู่ 14 15สำหรับ15ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้เด้อจ้า16 17 อย่าง15 16เนาะจ้ารอบบ่ายเนาะถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้จ้า18 10เด่น0วิ่งรูด0จับคู่04 05 06 07งวดก่อนออก880 09มาตัวเดิมบ่เนาะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่05 04 17 18 57 58 69 66ละกันจ้ะสำหรับคู่เด่นรอบบ่ายบ่ได้จับคู่ให้เลยเนาะจ้ะรอบเช้าเนาะสำหรับนิเคอิของวันที่10มื้อนี้ตามนี้เลยจ้าแนวทางสิมาหายตามสูตรหรือบ่รอลุ้นไปด้วยกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพอจ้าพี่น้อง FC จ้าบ่ขอหยังมากมายจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า